ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอเจริญพร ยอดกัลยาณมิตรท่านสาธุชนทุกท่านนะ ในช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤต ของทุกๆชีวิตบนโลกก็ว่าได้ เหตุการณ์โรคระบาด เกิดขึ้น ทำให้ประชากรในโลกทุกๆคนต่างก็ประสบปัญหาต่างๆ จากเดิมเพียงแค่ปัญหาสุขภาพร่างกายของตัวเองก็แย่แล้ว ไหนจะปัญหาครอบครัว ทางสังคมอีก คราวนี้ยังเกิดโรคระบาดเกิดขึ้น ซึ่งมีผลต่อทุกๆคนในโลกก็ว่าได้ เพราะเป็นเหตุทำให้สุขภาพจากเดิมที่แย่ไปก็จะแย่ขึ้นไปอีก ไหนจะมีความวิตก มีความกังวลเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ ตัวเราเน่ะ จะติดโควิดไหม เออ หรือตัวเราติดขึ้นหรือยัง ปัญหาจากการตกงาน หรือปัญหาต่างๆ มันจะตามมาอีกสารพัด พวกเราใช่ไหมเอ่ย ความทุกข์ทั้งหลายที่ชาวโลกเจอเจอกันทุกคนในขณะนี้แหละ ถ้าจะว่าไปเนี่ย ชาวโลกทั้งหลายก็เจอเจอความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นทั้งกายทั้งใจเนี่ย เกิดมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดเนี่ย ก็เจอเจอความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกายและก็ใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น เพราะอะไรเอ่ย เพราะเหตุว่าแต่ละคนก็มีกิเลสอยู่ในตัวเหมือนเหมือนกัน คือความโลภความโกรธ แล้วก็ความหลง กิเลสตระกูลเดียวกันทั้งนั้นเลยที่ยังให้จิตของมนุษย์มีความทุกข์ มีความเศร้าหมอง มีความเครียด คราวนี้เนี่ย ถ้าจะว่าไปพวกเราทั้งหลายเนี่ยยังโชคดีกว่าคนทั้งหลายในโลกทีเดียวนะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เรายังได้เจอเจอพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นนะเรายังได้เจอเจอครูบาอาจารย์ดีๆ ทำให้เรามีที่พึ่งทางใจสามารถที่จะกำจัดความทุกข์ทั้งหลายที่ เกิดขึ้นแก่กายหรือเกิดขึ้นแก่ใจเราหรือกำลังเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าบุคคลทั้งหลายทีเดียวนะ ความทุกข์เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็เจอเจอมือเหมือนกันเนี่ยพระอาจารย์ก็เลยกลับไป พิจารณาดู ถึงบุคคลในอดีตที่เขาก็เจอเจอทุกข์แบบเรา ถ้าจะว่าไปเนี่ย มีบุคคลท่านหนึ่งที่มีทุกข์แสนสาหัสทีเดียว ถ้า จะให้เตะจัดอันดับก็คงเป็นอันดับต้นๆที่พระอาจารย์ค้นเจอในพระไตรปิฎกนะ เป็นเรื่องราวของ พระนางปตาจาราเถรีเนี่ย ขนาดท่านมีบุญในตัวเนี่ย ที่สามารถเป็นถึงพระอรหันตเถรี คือสามารถบรรลุธรรมหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์แล้ว สามารถ ดำรงตำแหน่งเป็นถึงเอตทัคคะ เป็นเลิศทางด้านพระวินัยเนี่ย ชีวิตของท่านนะถ้า เราศึกษาประวัติปรากฏท่านจะเจอความทุกข์แสนสาหัสสากันเป็นอย่างยิ่งทีเดียว เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาทบทวนกันนะเพราะเรื่องนี้ก็พระอาจารย์ก็ฟังมาหลายรอบแต่พอมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยลองกลับไปทบทวนแต่ละคำแต่ละ ชีวิตของนางพระนางเนี่ยทำให้เกิดความซาบซึ้งทีเดียว เรื่องราวของพระนาง เกิดขึ้น ในพระคัมภีร์ระบุไว้ว่า พระนางเกิดในตระกูลของเศรษฐี เป็นตระกูลเศรษฐีที่ร่ำรวยมากทีเดียวนะ มีถึงสี่สิบโกฏโกฏหนึ่งคือสิบล้านเท่ากับว่าเป็นตระกูลเศรษฐีที่มีมูลค่าทรัพย์สินถึงสี่ร้อยล้านทีเดียวต้องบอกมากทีเดียว นอกจากเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยแล้วยังไม่พอ นางยังมี ผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใสแถมยังรูปสวยและก็ยังรวยทรัพย์ด้วยเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยทำให้เป็นยังไงเอ่ย ทำให้พ่อผู้เป็นเศรษฐีมีความห่วงลูกสาวเป็นอย่างยิ่ง เมื่อห่วงแล้วเป็นไง ก็เลย เอาลูกสาวเนี่ย ให้ไปอยู่บนปราสาทชั้นที่เจ็ด คือกลัว กลัวคนมาจีบลูกสาวตัวเอง แต่แม้จะอยู่ปราสาทชั้นเจ็ดก็ตาม แต่ก็พลาดเมื่อเจอเจอ เนื้อคู่ที่ใช่ ยังไงมันก็ไม่แคล้วกัน เป็นยังไงเอ่ย นางได้เจอคู่รัก คู่รัก ก็คือคนรับใช้ในบ้าน ต่อมาก็ รอบได้เสียกันนะฮะ มีเพราะว่าเพราะว่ามีความรักเกิดขึ้น พ่อก็ไม่รู้ ก็ จัดการจัด คู่หมั้น ที่เห็นว่ามีความเหมาะสมต่อลูกสาว เป็นชายหนุ่มที่อยู่ในตระกูลที่มีฐานะเสมอกัน ก็บอกลูกสาวตัวเองว่าอ่ะพ่อหาคนแต่งงานให้เจ้าได้แล้วนะ นางปตาจาราเมื่อได้ทราบข่าวเช่นนั้นก็เลย รีบกลับไปบอกคนรักว่าพี่จ๋า ตอนนี้พ่อจะจับฉันแต่งงานแล้วนะถ้าเกิดพ่อรักฉันถ้าเกิดพี่รัก น้องจริง ขอพี่พาฉันหนีเถอะ เอาจริงเหรอน้องจริงค่ะ ถ้าเกิดน้องแต่งไปแล้วนี่ แม้พี่จะเอาเครื่องบรรณาการต่างๆไปมอบให้ฉันก็ไม่สามารถที่จะพบเจอเจอฉันได้ถ้ารักน้องจริง ถ้านักรักน้องจริงพาน้องหนีนะพี่นะ ฝ่ายชายก็เลยตกลงบอกว่าเอาอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ พี่จะไปรออยู่ที่ประตูเมืองขอให้น้องเนี่ย หาอุบายไปหาพี่ที่ประตูเมืองให้ได้แล้วเราหนีกันไป นางปตาจาราก็เลยแกล้งปลอมตัว นุ่งผ้ากระเซาะกระเซิง เหมือนนางทาสีแล้วก็ทูลศีรษะด้วยหม้อน้ำเดินตามนางทาสีทั้งหลายไป เมื่อไปถึงประตูเมืองก็พบชายคนรักแล้วก็พาหนีไปไกลเลย ไปสู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชีวิตจากคุณหนู ชีวิตไฮโซกลับมาต้อง ตกระกำลำบาก ด้วยความรัก ไหนจะผ่าฟืนไหนจะปลูกผัก ไหนจะปฏิบัติสามีแถมยังอยู่ในถิ่นทุรกันดารด้วยแต่ด้วยความรักที่มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ก็เป็นเครื่องสมาน ชีวิตของเขาทั้งสองให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ต่อมาเนี่ยเมื่อนางตั้งครรภ์ นางก็มาคิดว่าเราอยู่ในสถานที่แห่งนี้รู้สึกลำบาก ไม่มีที่พึ่งเลย อยากจะกลับไปคลอด ที่บ้านเกิด ก็เลยบอก เออสามีบอกพี่จ๋าเราอยู่แถวนี้ไม่มีคนที่จะอุปการะเลยปกติเนี่ย ขึ้นชื่อว่าพ่อขึ้นชื่อว่าแม่เนี่ย ล้วนแล้วแต่เนี่ยให้ความรักปรารถนาดีต่อลูกแม้จะตกระกำลำบากขนาดไหนเคยผิดทำพลาดขนาดไหนพี่พาฉันกลับบ้านหน่อยนะ สามีเมื่อได้ยินอย่างนั้นปรากฏไม่ยอมเพราะว่าน้องเอ๋ยถ้าพี่กลับไปพาน้องกลับไปมีหวังพี่โดนพ่อน้องจัดหนักแน่เลยโดนลงโทษต่างๆสารพัดดังนั้น คงเป็นไปไม่ได้หรอกน้องอยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่ดูแลน้องเอง นางปตาจาราได้ยินเช่นนั้น แทนที่จะ ถอดใจปรากฏไม่เมื่อสามี ไปหาสิ่งของของกินในป่า นางก็เลยหนีหนีสามีขณะที่ตั้งครรภ์เลยนะ ก็หนีสามีไปบอกคนเพื่อนบ้านว่าถ้าเกิดสามีกลับมาเนี่ยก็ให้บอกไว้ว่า ตัวเขาเองเนี่ยกลับไปคลอดบุตร ที่บ้านเกิด พอสามีกลับมาตามหาภรรยาไม่เจอ พอทราบว่าเออหนีไปแล้วเพื่อกลับบ้านจากเพื่อนบ้านก็เลยรีบตามนางไปในทันทีเพื่อที่จะตามกลับคืนมา ก็ตามไปทันจริงๆ พอตามไป ถึงก็พยายามหว่านล้อมให้นางกลับมากลับไปคลอดที่บ้านเถอะอย่ากลับไปเลย ก็ขณะนั้นเนี่ยลมกัมมัชวาทเกิดขึ้น กลมกรรมชวาทคือลมเบ่งนะครับ เวลาที่ผู้หญิงจะคลอดเนี่ย จะมีลมชนิดนี้พระอาจารย์ก็ไม่เคยคลอดนะฮะ ก็พยายามไปหาความรู้มาเอ๊ะมันเป็นเป็นไงนะลมเบ่ง search ใน Google เขาบอกว่า เป็นลมที่ปั่นป่วนขึ้นขณะที่หญิงเนี่ยกำลังจะคลอดบุตร อาการเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนกับปวดอุจจาระ นะฮะ ไม่รู้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่น่าจะใช่ แล้วเวลาจะลมเบ่งออกมาเขาบอกมีเทคนิคนะ เบ่งเนี่ยจะเบ่งแล้วก็ร้องจากอะไรต่างๆเนี่ย ร้องไวๆเนี่ย มันเท่ากับเหนื่อยฟรี วิธีเบ่งมันต้องเบ่งแบบแบบสุดแรงเกิด แล้วอย่าร้องพยายามกัดฟันแล้วก็เบ่งให้เต็มที่นะฮะ ไม่ใช่เบ่งไปร้องไปอันนี้มันจะไม่ค่อยออก ต้องพรวดเดียว นะฮะลมเบ่งจะเป็นอย่างนั้น ลมกรรมชวาทเกิดขึ้นทำให้นางคลอด คลอดอยู่ข้างทางนั่นแหละ ด้วย ความทุรนทุรายทีเดียวแต่ก็สำเร็จประโยชน์ เมื่อคลอดมาแล้วนางก็คิดว่าอ่ะป่วยการที่จะกลับไปที่บ้านแล้ว ก็ กลับไปอยู่กับสามีตามเดิม ต่อมาก็คงประมาณสิบเดือนนะนางก็ตั้งครรภ์ ลูกคนที่สองขึ้นมาอีกความคิดที่จะกลับไปบ้านเกิดก็ยังเหมือนเดิม เมื่อสามี ไปหาของกินในป่านางก็หนีสามีไปอีกรอบ ในครั้งนี้เนี่ย เอ่ออุ้มลูกไว้ที่สะเอว แล้วก็ รีบเดินทางกลับไปสู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ สามีเมื่อทราบข่าวว่าภรรยาตัวเองหนีไปแล้วก็รีบตามไป พอตามไปถึงเนี่ยพยายามให้ภรรยาพยายามชักชวนให้ภรรยากลับ ปรากฏขณะนั้นเกิดพายุนอกฤดูกาลเกิดขึ้นฝนตกห่าใหญ่ ลมกรรมชวาทของนางลมเบ่งก็มาอีกแล้ว นางบอกพี่จ๋าฉันจะคลอดแล้ว พอฝนตกมาเนี่ย นางก็บอกว่าพี่จ๋าหาที่หลบฝนให้ ฉันหน่อย สามีมองซ้ายมองขวาก็เห็นพุ่มไม้ใหญ่ อยู่พุ่มหนึ่ง ในตัวก็มีมีดติดไปด้วยก็เลยก็เลยรีบจะไปตัด หาใบไม้เนี่ยเพื่อที่จะมาคลุมให้กับภรรยาเพื่อคลอดบุตร ในพุ่มไม้นั้นเองก็มี จอมปลวก จอมปลวกก็มีงูพิษขณะที่ตัดไม้ด้วยความเพลินเพื่อที่จะไป คลุมให้ภรรยาไม่ทันระมัดระวังก็เลยถูกงูพิษ กัด กัดปุ๊บ ก็ ตายทันทีนะฮะ ภรรยาก็พยายาม มองหาสามีเมื่อไหร่จะกลับตัวเองก็ปวดท้องจะแย่อยู่แล้ว จนกระทั่ง ไม่ไหวก็เลยคลอด บุตรคนที่สองท่ามกลางสายฝน ฝนตกก็หนักลมก็แรงทำให้ ทั้งลูกชายคนโต แล้วก็ลูกที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ยทนลมทนฝนไม่ได้ก็ร้องเป็นการใหญ่ นางปจานางปตาจาราด้วยความเป็นห่วงลูกทั้งสอง นางก็เลย เอาตัวเองเนี่ยป้องกันฝนให้แก่ลูกทั้งสองด้วยการเอาลูกแนบไว้ที่ท้อง แล้วก็ยืนด้วย ยืนด้วยหัวเข่า แล้วก็มือทั้งสองนะคล่อมบุตรทั้งสอง ต้องบอกว่าคล่อมทั้งคืนเพื่อกันทั้งลมทั้งฝนไม่ให้ลูกเนี่ย หนาวจากลมแล้วก็ฝนนะ ทั้งคืนเนี่ยพอฝนหยุดตกรุ่งเช้าปรากฏผิวนางนี่ซีด เหมือนไม่มีเลือดอย่างนั้นแหละเพราะความหนาว แม้ตัวเด็กทารกที่เพิ่งคลอดออกมาเนื้อตัวก็แดงเหมือนชิ้นสด พอเริ่มมีเรี่ยวมีแรงก็เลยบอกอาลูกจ๋าไปตามหาพ่อกันเถอะ พ่อไปทางนี้แหละ ก็เดินตามไปทางที่สามีจากไปไปหาใบไม้มาปรากฏไปเจอ สามีตายอยู่ข้างทาง ก็ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจแล้วก็คิดน้อยใจว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นเหตุทำให้สามีของนางตาย เมื่อขาดสามีผู้เป็นที่พึ่งก็เลยคิดที่จะกลับไปสู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ ระหว่างเดินทางไปถึงแม่น้ำอจิรวดี นางจะต้องมีความจำเป็นต้องก้าวข้ามแม่น้ำนั้นไป ขึ้นชื่อว่า แม่น้ำมันต้องกว้าง แบบแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเนี่ยกว้างประมาณสองร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร นางต้องข้ามเข้าแม่น้ำนี้ไป แต่ด้วยกำลังของน้ำเนี่ย ดูแล้วนางไม่สามารถที่จะ ก้าวไปทั้งสามคนได้ นางก็เลยนิดนึง แม่น้ำอาจิรวดีเนี่ยเป็นแม่น้ำใหญ่หนึ่งในห้าของประเทศอินเดียนะ เราอาจจะเคยได้ยินสำนวนว่าชักแม่น้ำทั้งห้าเนี่ยมาจากตรงนี้แหละ อินเดียจะมีแม่น้ำใหญ่ๆห้าสายคือแม่น้ำคงคา แม่น้ำ เอ่อยมนาแม่น้ำสรภูแม่น้ำมหิแล้วก็แม่น้ำนี่แหละแม่น้ำอจิรวดี เป็นแม่น้ำที่ ไหลมาจาก ภูเขาหิมาลัยทางเหนือแล้วก็ไหลมาลงสู่ทิศใต้แล้วก็ ออกไปสู่ทะเลเลย โดยแม่น้ำนี่แหละไม่มีอะไรที่เป็นการกั้นกั้นขวางไม่มีเขื่อนทำให้ น้ำเนี่ยจะมีเฉพาะหน้าฝน ถ้าเป็นฤดูกาลอื่นเนี่ยเราจะเห็นว่าแม่น้ำนี่เป็นเหมือนทะเลทราย เพราะน้ำทั้งหลายเนี่ยมันซึมลงไปใต้ดินหมด แล้วเกิดขุดนะเราจะเจอน้ำเนี่ยอยู่ระดับผิวดินคือขุดไม่ลึกเท่าไหร่ก็จะเจอน้ำนะฮะ นางปตาจาราจะต้องมีความจำเป็นจะต้องข้ามน้ำก็เลยเอาลูก คนโตนะไว้ฝั่งนี้แล้วก็อุ้มลูกคนเล็กที่เพิ่งคลอดเนี่ย นะน้ำก็สูงประมาณเพียงแค่อกเนี่ยสามารถข้ามไปได้ เดินไปคิดดูนะประมาณสองร้อยเมตรพอไปถึงฝั่งด้านนู้นแล้วก็หาใบไม้เนี่ยปูแล้วก็ให้ลูกคนเล็กเนี่ยนอน จากนั้นก็จะไปรับลูกคนโต ขณะที่เดินกลับไปแล้วก็อยู่กลางแม่น้ำนั่นเองนางก็กลับเหลียวกลับไปดูลูกชายลูกคนเล็กเนี่ยด้วยความเป็นห่วง เดินไปก็เหลียวไปปรากฏมีเหยี่ยวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เห็นเด็กทารกตัวน้อยแรกเกิดที่ ผิวหนังเนี่ยโดนลมโดนฝนผิวตัวก็แดงเหมือนชิ้นสดก็นึกว่าเป็นชิ้นเนื้อก็โฉบลงมา เพื่อที่จะเอาเด็กไปกิน นางปตาจาราเห็น อยู่กลางแม่น้ำก็โบกไม้โบกมือแล้วก็ร้อง ไล่เหยี่ยวตัวนั้นให้บินหนีไป ซึ่งเหยี่ยวมันก็ไม่ได้ไม่ได้ยินอะไรหรอกนะฮะ ก็เลยไม่กลัวแล้วก็โฉบเอาลูกของนางไป ฝ่ายลูกคนโตเห็นแม่อยู่กลางแม่น้ำโบกไม้โบกมือแล้วก็ส่งเสียงส่งเสียงเรียกก็นึกว่าแม่เนี่ยเรียกตัวเองก็เลยเดิน ไปสู่แม่น้ำไปตามหาแม่ไปหาแม่ ด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวก็เลยพา ลูกของนางเนี่ยปลิวไหลไปตามน้ำเพราะเราคิดดูนะ สามีเพิ่งเสียไป นี่เห็นต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยจะจะเลยว่าลูกคนเล็กก็โดนเหยี่ยวโฉบเอาไป ลูกคนโตเนี่ยก็โดน น้ำพัดจากไปต่อตาตาผู้เป็นแม่ อีกทั้งเป็นภรรยาจะเสียใจขนาดไหน ความโศกเศร้าต่างๆรุมเร้านางปตาจาราเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็จะเดินทางกลับไปถึงบ้าน คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็ถามเนื่องจากว่าจากมาประมาณสักสองปีได้ สภาพบริเวณพื้นที่ก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เริ่มจำบ้านตัวเองไม่ได้อีกอย่างก็เป็นคนหนูอยู่บนปราสาทชั้นเจ็ด กลับบ้านเริ่มไม่ถูกแล้วก็เลยถามคนที่ผ่านไปผ่านมาพี่อยู่ไหน ก็บอกว่าอ๋อ พี่เป็นคนแถวนี้แหละพี่รู้จักบ้าน เศรษฐีตระกูลนี้ไหม อ๋อตระกูลนี้เหรออย่าไปพูดถึงเลย มีตระกูลอื่นที่รู้จักไหมเราพูดถึงตระกูลอื่นดีกว่าโอ้ตระกูลอื่นฉันไม่มีธุระด้วยอยาก รู้ว่าบ้านตระกูลนี้เศรษฐีท่านนี้อยู่ไหน เอออยากรู้จริงๆเหรอเอาอย่างนี้เมื่อเมื่อวานทราบข่าวเรื่องฝนตกหนักไหม ทราบค่ะ ฝนคงจะตกเพื่อฉันนี่แหละ แต่จะเป็นไงเดี๋ยวฉันจะว่า จะเล่าให้พี่ฟังในภายหลัง เรื่องเศรษฐีเป็นยังไงบ้างอยู่ไหนคะ เธอรู้ไหมฝนตกเมื่อคืนเนี่ยเป็นเหตุทำให้บ้านของท่านเศรษฐีเนี่ยพังราบลงมา ทับเอาท่านเศรษฐีภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยตายอยู่ในบ้าน เห็นควันที่เขาลอยอยู่ตรงนู้นไหมล่ะนั่นแหละคือควันที่เขากำลังเผาร่างของตระกูลนี้อยู่ นางปตาจาราพอได้ยินเช่นนั้นก็แสดงว่า พ่อแม่แล้วก็พี่ชายของตัวเองเนี่ย โดนบ้านทับตายจากพายุฝนเมื่อคืนนี้เหมือนกัน ข่าวมันเป็นที่เศร้ายิ่งนักก็ทำให้นางเนี่ยถึงกับช็อก ไม่ใช่แค่โรคซึมเศร้านะอันนี้คือช็อกเลยทีเดียว ความช็อกความทุกข์ทางใจที่เกิดขึ้นแก่นางเนี่ยเป็นเหตุทำให้เนี่ย สติต่างๆของนางเนี่ยหายไปหมดสิ้น เดินไปไหนเนี่ย บอกว่าผ้านุ่งที่นางนุ่งห่มอยู่เนี่ยก็หลุดลุ่ยนางยังไม่รู้ตัวเลยเพราะมีความทุกข์ความเศร้ารุมเร้าใจเป็นยิ่งนัก แม้ทุกข์ขนาดนี้เกิดขึ้น คนทั้งหลายเนี่ยก็ใจร้ายเหลือเกิน นึกว่านางเป็นคนบ้าเอา ข้าวของต่างๆขี้ดินต่างๆปา เธอ เพื่อไล่เธอไป เหตุการณ์ของนางเนี่ยพอทราบรู้ไหมเอ่ย อยู่ในข่ายพยานขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรงทราบว่านี่ สาวก ของพระองค์เนี่ย มีความทุกข์ แล้วก็เป็นบุคคลที่มีบุญญาลาภเนี่ยสามารถบรรลุธรรมเข้าถึงธรรมกายอรหัตได้ และสามารถเป็นกำลังสำคัญของศาสนาของพระองค์ พระองค์จึงใช้ พุทธานุภาพนะ บันดาลให้นางปตาจาราบ่ายหน้าเดินทางมายังพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อมาถึงพระเชตวันมหาวิหาร ชาวบ้านชาวช่องสาธุชนทั้งหลายก็ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ก็อื้ออึงทีเดียวว่าตอนนี้หญิงบ้าเดินเข้ามาวัดแล้วให้ช่วยไล่ไปหน่อย ก็กำลังขับไล่นางพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัส โอ้ยหยุดเถอะปล่อยให้นางเข้ามา พอมานางพอนางเดินทางเดินมาใกล้ๆพระบรมพระบรมศาสดาพระองค์ทรงตรัสเออ น้องหญิงจงมีสติกลับคืนมาเถิด สุดเสียง นางปจาจาราก็มีสติกลับคืนมาพอมีสติก็เกิดหิริโอตตัปปะ มีความละอายเกิดขึ้นก็ก็รีบนั่ง กระโยงเท้า คนทั้งหลายก็รีบเอาผ้าห่มคลุมให้นาง นางก็ก้มลงกราบ แทบพระบาทของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เล่า เรื่องความทุกข์ที่นางเจอเจอมาตลอดเนี่ยไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเจอเจอความทุกข์ ไหนจะสามีตายลูกทั้งสองก็ตาย ไหนจะพ่อแม่พี่ชายตายหมดเลยเนี่ยความทุกข์กำลังเกิดขึ้นแก่นางเป็นอย่างยิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส พระธรรมเทศนาเตือนนางปฏาจารา บอกปฏาจารา รู้ไหม น้ำตาของเธอที่หลั่งไหลเนี่ยในวัฏสงสารในยามที่เธอร้องให้แก่ปิยชนที่พลัดพรากตายจากไปเนี่ยมากกว่าน้ำในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ เสียอีก มหาสมุทรทั้งสี่เนี่ยไม่ได้หมายถึงมหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดียนะในที่นี้พระองค์หมายถึงมหาสมุทรที่แวดล้อมเขาพระสุเมรุ ปตาจารา ขึ้นชื่อว่าปิยชนทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถเป็นที่พึ่งไม่สามารถเป็นเกราะป้องกันภัยแก่บุคคลที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ ดังนั้นเนี่ย ปิยชนบุตรทั้งหลาย มีก็เหมือนไม่มี บัณฑิตผู้รู้แจ้งหัวข้อธรรมนี้ พึงตั้งใจชำระศีลแล้วก็ขวนขวายหนทาง ไปสู่พระนิพพานของตนเท่านั้น จบพระธรรมเทศนานางปฏาจาราเนี่ยสามารถบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ ทันที แล้วก็บุคคลมหาศาลทั้งหลายที่ฟังธรรมก็สามารถบรรลุธรรมได้นะ เมื่อบรรลุธรรมแล้วนางก็ขอทูลบรรพชาเป็นภิกษุณี พอบวชได้ไม่นาน ในขณะที่กำลังฝึกตนอยู่ มีครั้งหนึ่งนางต้องการล้างเท้าเอาขันเนี่ยตักในหม้อแล้วก็ราดเท้าสังเกตเห็นน้ำเนี่ยมันไหลไป ชั่วหนึ่ง ระยะหนึ่งเนี่ย แล้วมันก็หายซึมลงไปในพื้นดิน ตักขันที่สองล้างล้างเท้าตัวเองน้ำก็ไหลไปไกลกว่าขันแรก ตักขันที่สามน้ำก็ไหลไปไกลมากยิ่งขึ้นทำให้นางคิดว่าโอ้ชีวิตของคนของสรรพสัตว์ทั้งหลาย มันก็เป็นเช่นนี้นะ สัตว์บางพวก เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ดับไป ในช่วงปฐมวัยเหมือนน้ำขันแรก สัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายบางพวกเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือน เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตอนช่วงมัชฌิมวัยเหมือนน้ำขันที่สอง สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในช่วงปัจฉิมวัย เหมือนน้ำขันที่สามขณะที่นางคิดอย่างนี้นี่เองพระบรมศาสดาทรงทราบวาระจิตของนางก็ แสดงปาฏิหาริย์กายเสมือนมาอยู่ต่อหน้านางปัจจาจาราแล้วก็ตรัสเทศว่าปัจจาจาราเป็นเช่นนั้นแหละ บุคคล ที่มีชีวิตอยู่เพียงแค่วันเดียว แต่เห็นความ เสื่อมไปของขันธ์ทั้งห้า ประเสริฐกว่าบุคคลที่มีชีวิตแม้ร้อยแต่ไม่เห็นถึงความเสื่อมไปของขันธ์ทั้งห้าเลย เมื่อนาง ตั้งใจบวชตั้งใจฝึกฝนอบรมตัวเองไม่นานก็เป็นพระอรหันตเถรีรูปหนึ่ง และยังศึกษาตั้งใจฝึกฝนตนเองจนกระทั่งสามารถเนี่ยเป็นผู้ที่ทรง เรื่องของพระวินัยคือเก่งมากเป็นเอตทัคคะเป็นเลิศกว่าภิกษุภิกษุณีทั้งหลายในเรื่องของพระวินัยมีลูกศิษย์ในสำนัก ของพระนางเนี่ยถึงประมาณห้าร้อยองค์ทีเดียวนะล้วนแต่บวชแล้วก็บรรลุธรรมตามพระนางไป เราเห็นไหมเอ่ยบุคคลที่มีความทุกข์ใจ เป็นอย่างยิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยความทุกข์รุมเร้าจนกระทั่งขนาดช็อกเป็นบ้าได้เลยเนี่ยยังสามารถที่จะเอาชนะความทุกข์ที่อยู่ในใจได้ ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันไม่ทุกข์หนักหนาไปกว่านางนะ ขอให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยจงมีสติ นะฮะ ความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่รุมเร้าขอให้แก้ปัญหาอย่างมีสติ มีลุงคนหนึ่ง แกเกิดเจอปัญหาขึ้นในชีวิต อาบน้ำมา ออกจากห้องน้ำก็จะเปลี่ยนผ้าปรากฏ ก้าวขาไม่ออกก็เลย เรียกร้องบอกภรรยา เออมาม่ามาม่าแม่แม่ช่วยด้วยพ่อเป็นอะไรไม่รู้เรียกรถพยาบาลมาให้หน่อย ภรรยามาดูก็หัวเราะอ้าวพ่อเป็นไรเหรอนี่แหละพ่อใส่กางเกงเนี่ยใส่แล้วมันก้าวขาไม่ออกสมองสั่งการแต่ขามันก้าวไม่ออกเนี่ยสงสัยจะเป็นอัมพาตแล้วช่วยตาม พ่อไปโรงพยาบาลหน่อยพาพ่อไปโรงพยาบาลหน่อย ภรรยาก็บอกว่าพ่อจ๋าสงสัยพ่อจะแก่นะ ดูสิ ใส่กางเกงขาข้างเดียวใส่ทั้งสองข้างอ่ะ เอาขาสองข้างใส่ไว้ในขากางเกงข้างเดียวแล้วมันจะก้าวขาออกไปได้อย่างไร นี่ฮะปัญหาบางอย่างนะถ้าเกิดขาดสตินะมันไปไม่เป็น ดังนั้นต้องมีสตินะฮะ ปัญหาที่เกิดขึ้นโรคต่างๆที่รุมเราเนี่ยให้มีสติในการแก้ปัญหาเถอะ วิธีการเพิ่มสติให้แก่ตัวเองเนี่ยก็ด้วยการอะไรเอ่ยด้วยการหยุดใจ ด้วยการตั้งใจนั่งสมาธิปลดปล่อยวาง นะฮะวางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่าง คลายความผูกพันความกังวลความวิตกเนี่ยเราใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดค่อยๆฝึกไปเลยเราจะคลายความวิตกคลายกังวล คลายความสมองและปัญหาอุปสรรคเนี่ยต่างๆมันจะค่อยๆน้อยลงไปเพราะอะไรเอ่ยเพราะมีบุญ บุญที่เกิดจากการหยุดใจเนี่ยกระแส บุญจากพระนิพพานจะค่อยๆ บันดาลให้เกิดช่องทางที่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและสามารถ เอ่อแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายแล้วก็ แก้ปัญหาได้อย่างเรียบร้อยเนี่ยโดยเร็วพลัน ปัญญาต่างๆในการแก้ปัญหาก็จะเกิดขึ้นขอให้เรามีสติขอให้เราตั้งใจฝึกสมาธิ แล้วก็จะได้เป็นอุปนิสัยในการเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนนะนะ ท้ายสุดนี้นะขอให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยมีแต่ความสุขกายมีแต่ความสุขใจมีสติสามารถฝึกฝนอบรมตัวเองสามารถปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมกายแล้วก็แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างโดยง่ายโดยเร็วพลันเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายจงทุกท่านทุกประการเทอญ